สีเขียวสวย
ถ่ายรูปให้ทีหลัง
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ Chonburi Mountain Camp ค่ะ ซึ่งสถานที่นี้นะคะกล้วยเนี่ยเคยจองมาหลายครั้งมากๆ แต่ว่าคิวเต็มตลอดค่ะทุกคนค่ะนะคะ วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่ได้จองทันแล้วก็ได้มากางที่นี่ค่ะ ซึ่งบอกเราเลยว่าลานเขาสวยมากๆนะคะ เดี๋ยวลานเขาจะเป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวกล้วยพาทุกคนไปชมค่ะ
การเดินทางจากกรุงเทพมายัง Chonburi Mountain Camp นั้น เดินทางง่ายค่ะ ถนนหนทางดีใช้เวลา 1 ชั่วโมงนิดๆก็มาถึงแล้วค่ะ ที่นี่เขาจะมีรถเข็นให้บริการด้วยนะคะ ที่นี่เขามีร้านอาหารและคาเฟ่ให้บริการค่ะ บอกเลยว่ามาถึงที่นี่ปุ๊บไม่ต้องออกไปไหนให้ยุ่งยากเลยค่ะ ใครที่มาถึงแล้วก็ให้ตามหาคุณลุงเจ้าของร้านนะคะ เพื่อทำการเช็คอินค่ะ คุณลุงเขาก็จะพาเราไปยังลานกางเต็นท์ค่ะ ตรงนี้จะเป็นโซนห้องน้ำนะคะ จะแยกผู้หญิงและผู้ชายค่ะ บอกเลยว่าห้องน้ำมีหลายห้องและสะอาดมากเลยค่ะ ของห้องน้ำผู้หญิงก็จะมีกระจกที่นั่งแต่งตัวแล้วก็ไดร์เป่าผมให้บริการด้วยค่ะ ที่นี่เขามีห้องพักให้บริการด้วยนะคะ ซึ่งรอบนี้กล้วยมาก็จองไป1ห้องค่ะ ราคาห้องละ 1,900 บาทค่ะ ลานกางเต็นท์ที่นี่เขาจะอยู่ติดริมน้ำนะคะ บอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก อากาศดีมากค่ะทุกคน ของกล้วยจองกันมา 4 เต็นท์นะคะ ก็จะไปกางอยู่ริมขวาสุดของลานค่ะ ส่วนบริเวณตรงนี้จะเป็นจุดฮอตฮิตของที่นี่เลยค่ะ ที่นี่เขายังมีกิจกรรมพายเรือคายักฟรีอีกด้วยค่ะ แต่ใครที่จะพายนั้นจะต้องอ่านข้อกำหนดและข้อระเบียบนะคะ และต้องใส่เสื้อชูชีพทุกครั้งค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลและให้บริการตรงจุดนี้ค่ะ ตรงบริเวณตรงนี้กล้วยขออนุญาตเจ้าหน้าที่ก่อนจะเดินเข้ามาแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่เขาอนุญาตก็เลยเข้ามาถ่ายวิวให้เพื่อนๆดูได้ค่ะ สำหรับลานกางเต็นท์ Chonburi Mountain Camp นี้นะคะ เขาคิดค่าบริการกางเต็นท์ท่านละ 250 บาทค่ะ เป็นลานกางเต็นท์ที่กล้วยอยากมาตั้งแต่เขาเปิดแรกๆเลยค่ะ แต่ว่าจองกันมาตั้งแต่ปี 2566 นะคะ แต่ว่าเต็มตลอดนะคะ จนปีนี้นะคะ ปี 2568 นะคะ มีโอกาสอันดีและได้จองทันก็เลยได้มากางกันที่นี่ค่ะ ลานกางเต็นท์ที่นี่เขาจะมีทั้งลานหินและลานหญ้านะคะ ซึ่งรอบนี้เนี่ยกล้วยเลือกมากางเป็นลานหินค่ะ ก็จะอยู่ทางโซนหน้าห้องพักนะคะ ทางขวามือสุดของลานค่ะ เงียบสงบแล้วก็ลานสวยสะอาดมากๆเลยค่ะ มากางเต็นท์ครั้งนี้นะคะ ผู้ชายนะคะ ติดภารกิจงานค่ะ เราผู้หญิงแข็งแกร่งก็เลยมากันก่อน แล้วก็มากางกันก่อนค่ะ บอกเลยว่าทุลักทุเลแต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
อยู่บ้านแอร์ แล้วเดี๋ยวเราค่อยพับยึดข้างในอีกที โอเค
อ่ะรูดซิปก่อน โอเค
ฮะ เอา
หลังจากช่วยกางเต็นท์ของน้องเสร็จนะคะ ก็มาถึงตาเต็นท์เราค่ะ มากางเต็นท์ครั้งนี้กล้วยนำรุ่น Monster มากางนะคะ ไม่ได้เอามากางเกือบ2ปีค่ะ ก็ไม่รู้ว่าสภาพจะเป็นยังไงนะคะ มาลุ้นกันค่ะ ด้วยความที่ไม่ได้กางรุ่นนี้นานนะคะ ก็ถอดเข้าถอดออกเสาประมาณ100รอบได้นะคะ จนสุดท้ายเราก็หาเสาอันกลางที่ถูกต้องเจอค่ะ ก็เลยเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาค่ะ
เอาแค่นั้น
แต่หนูเอามาแล้วนะ
เอาใส่ไว้ก่อนครับลูกเดี๋ยวใส่กระเป๋า
เอา ให้
อ้ออยู่ตรงนี้พี่อยู่ตรงนี้
ปกติ 1 ปีเนี่ยกล้วยก็จะมีออกไปกางเต็นท์ประมาณ 4-5 ครั้งต่อปีนะคะ แต่ว่าด้วยปีนี้เนี่ยพี่แจ็คไม่สบายนะคะ แล้วก็อาการเพิ่งจะดีขึ้น ก็ทำให้เป็นแคมป์แรกของปีเลยก็ว่าได้นะคะ ระหว่างที่กางไปนะคะ ก็มีลมพัดตลอดเวลานะคะ ร้อนแต่ว่าก็มีลมก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ ออกมากางเต็นท์แต่ละครั้งถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยนะคะ เหนื่อยกางเหนื่อยเก็บ เหนื่อยขับรถเหนื่อยทุกอย่าง แต่ว่าพอเรามาได้ใช้ชีวิต slow life แบบนี้ค่ะ ได้ดูวิวสวยๆจากหน้าเต็นท์ที่พักของเรา มันก็ทำให้หายเหนื่อย แล้วก็เป็นสิ่งที่ฮีลใจเราได้ในระดับหนึ่งเลยค่ะ
อ๋อมากับพี่สยาม อ๋อมันยังไม่เสร็จครับเดี๋ยวช่างเสร็จแล้วเดี๋ยวต้อง น้องจับตรงนี้นะ
พี่แจ็ค
โอเคจับไว้นะ นี่ม้วนแบบป้ากล้วยม้วนเข้าไป
แต่ว่าพี่น้ำชาไม่มี
ม้วนเข้าไปม้วนเข้าไปโอ้เก่งจังเลยถึงไหมถึงไหมโอเคจับไว้ก่อนนะ
โอ้ คิดตั้มแพ็คหนึ่ง
จับไว้ก่อนนะเดี๋ยวป้ากล้วยรัดไอ้นี่ก่อน
สบาย
ครับ เก่ง
พี่กล้วยค่ะพี่น้ำชาด่าพี่กล้วยค่ะ
ด่าว่าอะไรคะ
เอาด่าหนูเหรอ ซื้อมาแล้วซื้อถ้วยพลาสติกมาเลย ถ้วยซื้อเลยมา สับ ไม่รู้เดี๋ยวเขา
เดี๋ยวอ๋อแล้วตรงนั้นมันจะมีหลุมอยู่ขวามือขับดีๆนะ พอเลี้ยว
มันเต็มแล้วเนี่ย
stop ไว้ก็ได้อ้อ
ใส่หนูไม่มีโอเนี่ย
นวดเล็กน่าจะมาถึงประมาณ4 โมงเย็น อ้อนั่งก่อนจะเป็นลมตัวเองรู้ไหมว่ากว่าจะขึ้นโครงนี้ได้ อ้วนลืมเอามา2ผืนเห็นไหม อ่ะอ้อไม่ต้องทำอะไรเลยพี่ขออย่างเดียวถือกล้องตามพี่หน่อย เป็นเข้าสามตา ต่อให้เขาอ้อต่อไปนี่ละ นี่ผ้าปูอยู่ใน โอเคเอาคุม
ไปขโมยเชือกใครมาไม่รู้เส้นเบลอเลย
เออ ไปกลางแล้วมั้ง
นี่นอนตรงนี้ดีกว่ากล้วยว่า
ใส่ก็แคบไป โอ้โหเตียงที่หายไฟดับ
ได้
เออนี่นอนตรงนี้ก็ได้เนี่ยเล็ก
<laughs> ไม่ต้องไปกลางอยู่ อันนี้ห้องพักคืนละ 1,900 บาทค่ะโหห้องน้ำกว้าง นอนในห้องน้ำคนหนึ่งยังได้เลย
อันนี้อะไร ข้างใน
อ่ะ
เดี๋ยวแกเพิ่งลงมาจากรถแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งไหนมานี่มานี่
เออทั้งที่ทั้งไม่มีรองเท้า
มานี่มานี่ มานี่
โอ้ดีให้พี่ฟาดินนะ
คุณแม่ มา อะไรลุกขึ้นเลย
เผื่อพี่ฟาดินจะเล่นลม
ลุกขึ้นก่อนอ่ะลุกขึ้นอ่ะ ดึง
พี่ฟาดินกล้วยด้วยไม่ได้ถ่ายรูป
นะให้พาดินมานี่ มาเร็ว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นกันอยู่ข้างนอก
โอเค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 
คนเดียว
อ่ะโอเคเออไป
โอ้ย เอ อ
ใกล้ๆแบบนั้นแหละ
พี่ถ้าเอาเชือกมามัดติด
ไหนหอมป้ากล้วยหน่อยไหนหอมป้ากล้วยหน่อย
กับป้ากล้วยอยู่
หอมป้ากล้วยหน่อย
เขาเล่นกันอยู่เห็นไหมนู่นน่ะ
ชุดเท่าไหร่อะคะ
หูดับแล้วเหมือนกัน
ไม่ดูก็อยู่ข้างในคนเดียว
ทำไมครับร้องทำไม อ๋อไม่มีใครเล่นกับหนูโอเคโอเคหนูออกมา
นี่ออกมาดู
มาเร็วมาเร็วนี่มาดูกับฟาดินมาเร็ว ฮะ เต็นท์หลังหนึ่งเกะกลางกันกี่คนกันเนี่ย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Chonburi Mountain Camp ค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เราอยากมานานมากนะคะ แต่ว่าคิวเต็มตลอดทุกคนค่ะ วิวดีมากสวยมาก นี่ค่ะ เดินตรงไปนี่เลยแล้วก็เดี๋ยวลงไปทางขวา โซนนี้จะเป็นบ้านพักสามเหลี่ยมนะคะ คืนละ 1,400 บาทค่ะ สามารถพักได้2
เจงถอดรองเท้าไว้นี่นะ
อ๋อเออ
นี่ไว้อยู่บนนี้ก็ได้
นี่จะมีชาเราจะกี่คนละลำเดียวอะเลาะทุ่ง
มาให้เหนื่อยทำไมพรุ่งนี้นอนตื่นสายกูอะ
อ่ะน้องจอนั่งหน้าก็ได้ไหนหัวเรือไหนท้ายเรือ โอเค หันหน้าไปทางเดียวกันค่ะ
หันหน้าเข้าหากันเลยหันหน้าไปทางเดียวกัน
หันหน้าไปทางเดียวกัน อ๋อท้าย
หันหน้ากลับเข้ามานะ ใช่ นั่งเลย ยกล้อหน้าเลยกล้วยนั่งถ่วงท้าย
เฮ้ย ทางนี้ โอเค
ลอยกระทงไปแล้ว
ฮะ เข้าไปในหลุม เออเข้าไปในหลุมโอเค
นั่งในร่มนี้นานๆเนี่ยหมดเลย
ฮะอ๋อน้ำชาหลุมนั้นโอเคอ้วนระวังตกน้ำ น่าจะวนอยู่ตรงนี้แหละ ขอบคุณค่ะ
น้ำเข้าตูดแล้ว
โอเค
ลอยกระทงไปเรียบร้อยแล้ว
โอเค พี่แจ็คถ่ายอยู่ก่อนนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปผ่านเต็งอยู่ตรงนั้นแหละ
พายเป็นหรือเปล่า ไม่เอาไม้พายสองอันจะได้ช่วยกันพายกลับ
ไม่เขาให้แค่อันเดียว
เอาเหรอ
เราไม่ทันดีกว่า
เป็นหรือเปล่าพายเรือกลับไปอ่ะ
เฮ้ยมันไม่ครบสามขยือดิ
เป็นเหมือนนอก
เมนูอะไรคะวันนี้
หมูย่างเกาหลีค่ะ
โอ้หมูย่างเกาหลี อืม
เสียหมด คุณชาคริตครับตอนนี้ครับเชฟกำลังเตรียมวัสดุอะไรครับโอ้ไม่น่าเชื่อเลยครับ
เสียงแล้ววะ
เชฟครับ เชฟครับได้กินกี่โมงครับ เชฟครับ
เสียงแล้ววะ
เชฟครับ อันนี้เขาไม่เรียกว่าไก่ยอครับเขาเรียกไก่ยอ ดังไหม
แม่จะปูที่นอนให้ป๊าป๊าก่อนขยับไป
ไม่ฝั่งนี้มันตึงไปเดี๋ยวปรับเอาขยับไปหน่อย
ก็ไปแล้วก็รัดไว้
ก็เทพเจ้าทอครับ
ฟ้าก็พาแล้ว
สาบานไม่เยอะอยู่
แต่ความในใจคืออยากเป็นเทพเจ้าทอแต่กูยกแล้วกูเหมือนขวานฟ้านะ
ไม่เกี่ยวกับนี่
จะแตะนู่น
ก็เผื่อมีสองตัว นี่นะ ถุงนอนเอ้ยที่นอน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ทาง
ใครที่กำลังมองหาลานกางเต็นท์ดีๆวิวสวยๆ ไม่ไกลจากกรุงเทพกล้วยแนะนำเลยค่ะ Chonburi Mountain Camp ค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้กล้วยฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กล้วยกันด้วยนะคะ ทริปหน้ากล้วยจะพาทุกคนไปไหนนั้น อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ